สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยนะครับ บ่ได้ไปเขาดงเขาป่านะครับ เพราะว่าบ่าวดินบ่ค่อยสบายนะครับ
ครับผมสวัสดีครับบอบอยเดนินถิ่นอีสานครับสวัสดีคร
ครับ
ับ
โอ้ยถือกินไข่เมื่อคืนนี่ครับ มื้อนี้ก็เลย
หยุดพักมือนึงครับ
พักมื้อนึงครับก็เลยสมาเฮ็ดแหนมหน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าที่บ่าวดินบ่าวบอยและคุณยายท่องเผาแล้วก็เคี่ยนนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งในบ่าวบอยนะครับ
ครับผม
อันนี้คือหน่อไม้เคี่ยนแล้วครับพี่น้องบ่าวดินใส่ถุงมือด้วยครับ แต่บ่ใส่กับบ่เป็นตะขี้เดียดหรอกครับมือบ่าวดิน <laughs>
สิเฮ็ดแหนม
แหนมหน่อไม้ครับ
หน่อไม้ให้พี่น้องรับชมกันครับมื้อนี้ครับ
ครับ
มาเบิ่งวิธีเฮ็ดแหนมหน่อไม้นำกันครับพี่น้องครับ
เฮ็ดแป๊บเดียวกับเบิดครับพี่น้อง เพราะมันแสบครับ วิธีเฮ็ดก็คือนะครับ พี่น้อง หน่อไม้เข้าไปหามานะครับนี่ครับ หามาแล้วก็มาเผา เผาแล้วก็มาเคี่ยนให้เป็นเส้นๆลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องมึงก่อนครับ นี่ครับ เคี่ยนให้เป็นเส้นๆลักษณะนี้ครับ
ทั้งกล่องนี้นะ
พี่น้อง นี่ครับผม
ไอ้ห่วยๆเลย
ยังอ่อนๆอยู่นะครับ พี่น้องครับนี่
แล้วก็มีลูกโดดครับมีพริกน้ำครับผมพี่น้อง
อันนี้เป็นหน่อไม้เคี่ยนอ่อนๆนะครับบ่แม่นหน่อไม้ต้มสุกเด้พี่น้องหน่อไม้เผาครับแล้วมาเคี่ยนแล้วมาหนึ่งครับ หนึ่งแล้วไปต้มให้จืดครับ เคี่ยนแล้วไปต้มให้จืดครับพี่น้อง แล้วก็นี่กระเทียมนะครับ ใส่เครื่องกิโลครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหน่อไม้มันหลายนะครับ บ่าวดินก็ ตำกระเทียม กระเทียมยังก็ได้ครับพี่น้องเนี่ยกระเทียมโทนกระเทียมยังก็ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็
มี ไอ้นี้ด้วยนะครับ
อิโมโตะ
อิมุตุ
เอาใส่หม้อแล้วครับบ่าวดินไอ้
อิมุตุอิมุตุมีเกลือครับ
ครับ
พี่น้องเกลือเกลือครับผม
บ่าวดินกับสีเอาหน่อไม้ใส่หม้อครับ เห็นหมดแล้วพี่น้อง
แล้วก็มีอามุตูน้ำครับผม พี่น้องที่สำคัญที่ขาดอะไรครับข้าวเหนียวสุกครับ
ข้าวเหนียวสุกกับน้ำอุ่นเพื่อมาละลายข้าวเหนียวให้เป็น
น้ำอุ่น
แตกก่อนนะครับ พี่น้องครับ ครับบ่าวดินกระตำกระเทียมละเอียดแล้วครับ ก็มี กระเทียมมีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวเพื่อจะเฮ็ดให้เฮ็ด เฮ็ดให้หน่อไม้สมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นยีสต์นะครับแล้วก็ ได้กินเร็วครับลำพังแต่หน่อไม้อย่างเดียวก็ใส่ได้อยู่ครับ แต่มันก็สิบ่เป็นเร็วครับ ครับบ่าวดินก็สิขวดหน่อไม้ใส่ หม้อขาวครับ กันละมั่ง ที่ทงให้ทงหน้าแบบธรรมชาตินี่แหละครับเฮ็ด
อันนี้ออกนะ
เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับพี่น้อง ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ด นำกันครับผมพี่น้องครับ
คือที่เห็นนะนี่เนาะ
ก็ เห็นไกลๆก็ได้แล้วครับผมพี่น้อง
ตำกระเทียมให้ละเอียดเฮ็ดแบบเดียวกันครับเฮ็ดสมเนื้อครับ หน่อไม้นี่ก็จืดแล้วครับหน่อไม้จืดแล้วครับพี่น้อง เอากระตำกระเทียมโขกๆให้ละเอียดครับ ก็ละเอียดแล้ว
ใส่ไปเลย
เอากะเอากระเทียมใส่ เอากะกะเอาเด้อครับพี่น้องว่าหน่อไม้หน่อยหน่อไม้หลายนะครับ อันนี้บ่าวดินก็ใส่สิหลายเนี่ยครับ นี่ครับ เอากระเทียมใส่ลงไปเลยครับ โอ้ยเสียงขวดโขก
<laughs>
ไปหาหน่อไม้มามาว่านนี่กะ บ่าวดินก็มาเจ็บคอครับ ก็รู้สึกว่ามันมันเมื่อยๆเพลียๆครับพี่น้อง ตอนนี้เหงื่อแตกเริ่มเหงื่อแตกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเอากระเทียมใส่กับหน่อไม้ผสมใส่กันครับ ครับผม บ่าวดินกับสิ
คุเล่คุเล่ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับกับหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่มันยังหอนๆอยู่ด้วยนี่ครับ เพิ่งหนึ่งแล้ว
ต้มต้ม
เมื่อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยน้องเมฆน้องไอ้ก็ส่งหน่อไม้หนึ่งนะครับ ไปหา เอฟ ซี ไปหาอีบอยอีแม่ทางบ้านนะครับ
ครับ
ให้เพิ่นชิมเบิงนะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะครับหนึ่งหนึ่งไป หนึ่งบ่าวดินบ่ได้หนึ่งซุกนะครับหนึ่งเพื่อถนอมอาหาร เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสั่งไปแล้วก็เอาไปต้มให้จืดอีกที่นะครับ บ่าวดินกะสิ คนกระเทียมครับให้เข้ากัน อันนี้ขออนุญาตบาดคำด้วยครับบ่าวดินใส่ถุงมืออยู่นะครับบ่าวดินกะสิย้มโหลดครับอันนี้ อู้มาหอนให้บ่าวบอย เขาสิบ่สุกซะหรอบ่
มันสุกอยู่แล้ว ใส่ข้าวแล้วปะเนี่ย
บ่ยัง คนให้ได้นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันให้มันไม่เหนียวเลยครับพี่น้อง
พี่น้องลองเฮ็ดซิมเบิ่งเด้อครับผมพี่น้องปฏิว่าอู้แซ่บอีหลีตัวนี้ปฏิว่านะครับ
นี่ครับ เอามาคือหอนแถว เดี๋ยว
อย่าลืมพริกนะครับขาดพริกไม่ได้นะครับ
มันหอนบ่าวดินก็ใส่ทัพพีกันพี่น้อง
อ๋อ
ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นหน่อไม้เคียนนะครับ หน่อไม้เคียนแล้วผสมแล้ว
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
นี่ครับ เคียนแล้วผสมแล้วครับพี่น้อง
นี่กินเขียดดังแอบแอบนะ
ขั้นครับ ขั้นให้เข้ากันกับหน่อไม้เด้อครับพี่น้อง ออกแห้งเนี่ยจักหน่อย เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นหลายนะครับหน่อไม้ส่วนหลาย
ไปพักกันไปกันเดี๋ยว
นี่ครับเดี๋ยวนะครับ นี่ครับข้อขันเขาเป็นอัวตัวแขนโจโก้แล้วนะครับ บ่าวดินลืมบอกนะครับหน่อไม้นี่กะลิ้นน้ำเพิ่นให้สะเด็ดน้ำนะครับ หลังจากเขาต้มสุกแล้วหน่อไม้เคียนนะครับเผาแล้วเอาไปต้มให้จืด แล้วเราก็มาสะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ เพื่อบ่ให้น้ำมีในหน่อไม้นะครับนี่กะส่วนหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ อ่ะเขา
ข้าวปั้นเลยจ้า
โอ้ย ไปเอากล้องไปบ้าบ้าบอย
เอาเอามาผิดกล่อง
คนละกล้อง <laughs> เอาข้าวเย็นมากพี่น้อง
ข้าวเย็นมากวันนี้พี่น้อง
เกลือนะครับห้ามใส่น้ำปลาด้วยครับพี่น้องใส่เกลืออย่างเดียวครับ เกลือนี่คือเกลือเกลือบางเม็กเอ้ยเกลือต้มครับพี่น้อง เกลือต้มนะครับ อันนี้ปลอดสารนะครับเพราะว่าต้มแล้วบ้านเบ้าดินเพิ่น อ่ามีบางพื้นที่บางโซนนะครับที่ ดินเป็นเข้มนะครับเป็นขี้เอียดขี้ท่านะครับ
คุณยายทองเพิ่นกำลังนั่งเผาหน่อไม้ครับพี่น้อง <laughs>
อันนี้บ้าวดินกับสีใส่ข้าวเหนียวเพื่อให้หน่อไม้เราเปรี้ยวนะครับ นี่ครับ บ้าวดินก็เอาน้ำอุ่นมาแล้วครับเพราะว่าถ้าใส่แบบนี้มันจะแตกยากพี่น้องบ้าวดินก็จะเอาผสมน้ำอุ่นนะครับ นี่ครับเขาก็ เอา โรยโรยใส่นะครับ นี่ครับโรยใส่กับเขานะครับ ใส่พอดีครับแต่ก็บ่ให้ร้ายเกินไปนะครับเพราะว่าเขามันสีเอเล่ครับพี่น้อง
พอและบ่ ปิด
เอาใส่เข่าใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็เอาใส่เกลือนะครับ มาเลยมาบ่อย
หยิบเลย
เกลือนี่เขากระซิมมึงได้พี่น้องครับ
ใส่ไปก่อนรอบแรกแล้วเขาก็
ครับจังซิมพี่น้อง
จังซิมเบิ่งกันครับผมพี่น้องฝนคือสิตกแล้ว ไอ้ใส่และบ่เนี่ย
ยังใส่เกลือก่อน
อิมุตุ <laughs> อิมุตุ
ใส่เกลือเข้าไปตามใจชอบนะครับพี่น้องกะกะเบิ่งว่าถ้ามันนัวครับเขากะ พอดีปากเท่านั้นแหละครับเพราะว่าแต่ละคนกินบ่คือกันบางคนมักสมบางคนมัก หวานพี่น้องบางคนมักเข้ม เป็นธรรมดานานาจิตตังของ มนุษย์เฮาครับพี่น้อง ก็แบบหมอลำนี่ครับนี่
<laughs>
เอายับเข้ามาอีกนะบาบอยหรือพอดีอยู่บ่
พอดีแล้ว
พี่น้องสิเห็นบ่เนาะ หลังจากใส่เกลือแล้วนะครับ บ่าวดินกะ สิใส่ ผงนัวครับ ผงนัว กะบ่ต้องใส่หลายหรอกครับ เพราะว่า
มุตุมุตุ
มันจะเลี่ยนครับเห็ดหน่อไม้เลี่ยน
เอาแค่พอดีครับ
เอาพอดีนะครับพี่น้อง คนให้เข้ากันนะครับขยำขยำให้เข้ากันนะครับ ก็ง่ายๆขั้นนะครับขั้นให้เข้ากันพี่น้อง เบิ่งเนี่ยแขนโจ
คั่นให้เป็นสมไหมครับผมพี่น้อง
แขนโจโกบ่พี่น้อง
อู
หน่อไม้อ่อนๆนี่ไง
้สีเหลืองอุ่ยหุ่ยเลยจ้า
ถ้าขั้นบ่ได้หน่อไม้มันสีโอสีฟาวนะครับ
แมนครับผม
งานต้องขั้นให้ได้นะครับพี่น้อง ขั้นให้เข้ากันเลยครับ เข่าเกลือผงชูรส กระเทียมครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องห้ามใส่น้ำปลาเด้อครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผม นี่พี่น้องจะน้อยกะเดี๋ยวใส่ถุงฮัดให้เป็นสมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามน้ำกันครับ
นี่บ่าวดินบ่าวกะสิซิมครับ
ซิม
ซิมแบบนี้แหละครับพี่น้อง
พอดีบ่
ยังขาดนัวอยู่บ่บ่อย
ขาดนัวก็เอาใส่เกลืออีก
ให้พี่น้องเบิ่งปากเลย ที่ว่าบ่าวดินคือปากกว้างจังเลย แห้งปากเปียอยู่ <laughs>
กินกบหลาย
เอาเอากล่องตัวนี้มาให้พี่น้องเบิ่งตอนคันเนี่ย นี่ครับ นี่ครับหลังจากเขาใส่ข้าว ใส่กระเทียมใส่ผงนัว ใส่เกลือแล้วนะครับเขาก็จะคั่นคั่นเหมือนแหนมนะครับพี่น้อง นี่ครับ คั่นให้เข้ากันเลยครับ เพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆเข้าเนื้อกับหน่อไม้ครับ แต่นี่เขาง่ายครับเพราะว่าหน่อไม้เพิ่นเคี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มของคุณยายทองนะครับ
หน่อไม้เคียน
เออหน่อไม้เคี่ยน
หน่อไม้เผาคุณยายทองครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังนั่งเผาอยู่ครับผม
เออ กะต้มกะ คือเก่าแหละเพราะว่าเคี่ยนแล้วก็ต้องไปต้มให้จืดนะครับ นี่พี่น้อง คั่นให้เข้ากันคือเนื้อแล้วครับ มาดินกับสีซิมได้ไหนี่ อืม
โอเคพอแล้ว
ใกล้สิแล้วใกล้สินัวแล้ว อีกจังหน่อยนะ
เป็นส้มข้างมือแล้วครับผมพี่น้อง
อ่าอีกจังหน่อย
<laughs> บีบีบน้ำออกจาก
บ่ บ่เป็นหยัง
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง
อ้าว
เอาใส่ถุงได้เลยจ้า
เสร็จแล้วครับพี่น้อง
กะทิโย
ครับผม
นี่ถุงไหม
หลังจากเข้าคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วครับ นี่ครับ กระเซ็ดนะครับคั่นให้เข้ากัน มานี่บ่าวดินครับมาบอยกะสิ มัดใส่ถุงครับ
ไฮ ไฮถุงครับ
มัดใส่ถุงบ่าวดินก็ขอเปลี่ยนถุงยางนะครับเพราะว่า โอ้ยถุงมือ โอ้ยถุงยางกันนะไม่เลยพี่น้อง
เฮ้ย
ถุงมือครับ หนึ่งเขาใส่ถุงมือนี่ กับป้องกันเชื้อโรคนะครับจากเมื่อเขาไปสัมผัสตามพื้นดินนะครับพี่น้อง สองนะครับถ้าถ้ามี อะไรใดลงไปในหน่อไม้เวลาเขาหัดมันก็จะบ่ บ่เสียนะครับ เฮ็ดให้อาหารเขาบ่เสียรสชาตินะครับ ครับผม อันนี้บ่าวดินกะสิให้ใส่ถุงนะครับ ถุงน้อยๆครับ เอาไว้มือหนึ่งสองมือมือที่สามก็กินได้ครับหรือเอาไว้สองมือก็แล้วแต่ว่าเขาจะมักสมแห้งหรือว่าสมแห้งครับ บ่าวดินก็เอาไปให้ที่ถุงครับ นะครับห่อใส่ถุงนะครับ
เอาบ่ เออ
ยามมันเป็นแล้วแซ่บๆเลยพี่น้อง
ขนาดนี้ยังไม่นานนะ
สวยสวย คือบ่พองโต
อีกนิดนึงก็ได้ อีกนิดนึงก็ได้อาใส่ไป
บ่ห่อฟองมันบ่
จะเฮ็ดแบบห้องบ่
เฮ็ดฟองตัวมันงาม อันนี้ห่อแล้วครับ นี่ใส่ตามหน่อย นี่บ้าบ่ สุดท้ายบ่
แม่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
นี่มีนิดเดียวนะนี่
บ่เป็นหยัง เฮ็ดเป็นฟองๆเอา ใส่ถุงเบอร์ใหญ่โพดครับมื้อนี้ มื้ออื่น บ่าวดินก็จั่งสิเข้า
ก็ไปลุยไหมครับผมพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้ครับ จั่งใดก็ ฝากติดตามลูกหลานแหน่เด้อครับ คุณยายทองก็เผาหน่อไม้อยู่ในครัวพุ่นครับ ครัวอันหรูหรา นี่มื้ออื่นเดี๋ยวอากาศร้อนๆก็กินได้เลยเดะนี่ สิฮอดเป็นบ่มื้อนี้พี่น้องสิเบิดก่อนครับ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น เสร็จแล้วจ้า อ่าเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ฮะ ไม่
เสร็จแล้วบ่าวดินก็สิเก็บ ถุงครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แหนมหน่อไม้ไผ่บ้านไผ่ป่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็มัดถุงเรียบร้อยแล้วครับรออีกมือสองมือก็กินได้แล้วครับ นี่ใส่พริกหน่วยครับผู้ใดมักเผ็ดก็บ่พอก็จังกัดใส่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับบ่าวดินขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจนะครับมื้อนี้บ่ได้เข้าดงเข้าป่านะครับพากันมาเฮ็ดแหนมหน่อไม้กับบ่าวบอยนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนถิ่นอีสานเด้อน้องเมฆน้องไอเจนาที่อีสานพาเลาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ